ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอเรื่องราวดีๆในหัวข้อ จุดธูป3 ดอก ไหว้พระในบ้านให้ถูกวิธี ทำตามนี้ ชีวิตดีขึ้นทันตา ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ พระพุทธรูปคือสิ่งที่มีอยู่ในทุกๆบ้านสำหรับชาวพุทธ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยปกป้องและคุ้มครองผู้อยู่อาศัย จึงมีความเชื่อกันว่า หากเมื่อไหร่ที่ย้ายบ้านใหม่ สิ่งแรกที่ควรจะนำไปไว้ในบ้านก่อนเลยก็คือหิ้งพระ เพื่อจะได้ปกปักคุ้มครองรักษา ให้เราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข หลายๆบ้านมีการตั้งหิ้งพระไว้ในบ้าน หรือบางบ้านก็มีห้องพระ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ก็ควรจัดวางให้ถูกต้องตามหลัก และควรที่จะต้องไหว้ให้ถูกวิธีด้วยค่ะ ไหว้พระในบ้าน ไหว้อย่างไร ทำอย่างไรจึงจะถูกต้อง วันนี้ช่องบัวบูชาชาแนลเราได้รวบรวมมาฝากกันค่ะ ตามความเชื่อของชาวพุทธนั้น เชื่อว่าการที่มีหิ้งพระไว้ในบ้านที่อยู่อาศัยนั้น จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ช่วยป้องกันภยันตรายต่างๆ และเพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณ ของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และเพื่อการจัดวางโต๊ะหมู่บูชา และติดตั้งหิ้งพระให้ถูกต้องนั้น ก็มีหลักการที่ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมดังต่อไปนี้ 1. โต๊ะหมู่บูชาพระควรอยู่ในห้องชั้นบนสุดของบ้าน หรือหากเป็นหิ้งพระก็ควรติดตั้งที่มุมสงบของบ้าน ที่เปิดโล่งและไม่อับทึบ และสามารถติดตั้งไว้ชั้นล่างของบ้านก็ได้เพื่อความสะดวกของผู้สูงวัย 2. ไม่ควรตั้งหิ้งไหว้พระในบ้าน ไว้ตรงข้ามกับประตูห้องน้ำหรือห้องครัว และไม่ควรไว้ในห้องนอน เพราะถือว่าเป็นจุดอัปมงคล 3. หิ้งพระควรตั้งให้สูงพ้นศีรษะขึ้นไป ในบางบ้านมีพื้นที่จำกัด เช่นคอนโด อพาร์ตเมนต์ ก็อาจจะเลือกวางพระพุทธรูปไว้บนหลังตู้สูงๆก็ได้ 4. ไม่ควรตั้งหิ้งพระไว้ใต้บันไดบ้านเด็ดขาด เพราะเปรียบได้กับการเหยียบย่ำพระพุทธรูปซึ่งไม่เหมาะสม 5. ไม่ควรตั้งหิ้งพระอยู่เหนือขอบประตูบ้าน เพราะการเปิดปิดประตูอาจจะทำให้เกิดแรงกระแทกจนหิ้งพระหรือพระพุทธรูปล่วงหล่นลงมาได้ ตำแหน่งการตั้งโต๊ะหมู่บูชา พระควรอยู่ทางทิศเหนือ หรือทิศตะวันออกของบ้าน และควรหันหน้าออกหน้าบ้าน รวมถึงไม่ควรอยู่ในตำแหน่งทิศตะวันตกด้วย ซึ่งโต๊ะหมู่บูชานั้นจะมีแบบหมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 7 และหมู่ 9 ซึ่งจะมีไว้สำหรับจัดพระพุทธรูป กระถางธูป เชิงเทียน พานดอกไม้ และแจกัน ซึ่งจะเลือกใช้แบบไหนนั้น ก็แล้วแต่ขนาดของสถานที่และการใช้งานค่ะ การจัดวางตำแหน่งต่างๆบนโต๊ะหมู่บูชาหรือหิ้งพระ 1. ควรจัดเครื่องสักการะบูชาสำหรับไหว้พระในบ้านให้ครบ และจัดให้เป็นระเบียบ สะอาดและสวยงาม ซึ่งได้แก่ ธูปเป็นสิ่งสำหรับสักการะบูชาพระพุทธเจ้า เทียนเป็นสิ่งสำหรับสักการะบูชาพระธรรม ดอกไม้เป็นสิ่งสำหรับสักการะบูชาพระสงฆ์ 2. ต้องมีพระพุทธรูปเป็นพระประธาน เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า และควรจัดวางไว้ในตำแหน่งสูงสุดของโต๊ะหมู่บูชาหรือหิ้งพระ จะเลือกเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของเราก็ได้ เพื่อที่เวลาไหว้พระบูชา ก็จะได้ไหว้พระประจำวันเกิดไปพร้อมๆกัน 3. จัดวางองค์พระอื่นๆตามลำดับได้แก่ ตำแหน่งรองจากพระพุทธรูปควรเป็นตำแหน่งของพระอรหันตสาวกในยุคพุทธกาล เช่นพระสารีบุตร พระอานนท์ พระศิวลีเป็นต้น 4. ตำแหน่งรองลงมาควรเป็นพระอรหันตสาวก พระอริยสงฆ์ เช่นหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หากบูชาหลายองค์ ให้วางจัดลำดับตามความอาวุโส และวางเรียงลำดับจากซ้ายมาทางขวาขององค์พระประธาน 5. หากมีการบูชาองค์เทพ เช่นพระพิฆเนศ ควรวางไว้ที่ทางซ้ายของโต๊ะหมู่บูชา แต่หากมีพื้นที่จำกัด สามารถวางไล่ลำดับต่ำลงมาจากพระพุทธรูปทั้งหมดได้ 6. ห้ามวางพานดอกไม้เชิงเทียน และกระถางธูปสูงกว่าองค์พระ หากใครต้องการบูชาพระพุทธรูปประจำวันเกิด และต้องการนำมาตั้งไว้บนหิ้งพระในบ้าน สามารถเลือกตามวันเกิดของเราได้ดังนี้ วันอาทิตย์ปางถวายเนตร วันจันทร์ปางห้ามญาติ วันอังคารปางไสยญาติ วันพุธกลางวันปางอุ้มบาตร วันพุธกลางคืนปางป่าเลไล วันพฤหัสบดีปางสมาธิ วันศุกร์ปางลำพึง วันเสาร์ปางนาคปรก ไหว้พระในบ้านใช้ธูปกี่ดอก การจะไหว้พระในบ้านให้ถูกต้องตามหลักนั้น ควรคำนึงถึงการใช้ธูปด้วย เพราะการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะใช้จำนวนธูปที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งการไหว้พระในบ้านใช้ธูปกี่ดอกนั้น ควรจุด3 ดอกเพื่อใช้บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทั้งยังหมายถึงพระคุณ3 ประการคือ 1. พระปัญญาคุณ คือปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ด้วยพระองค์เองโดยไม่มีใครสอน 2. พระบริสุทธิคุณ คือความบริสุทธิ์หมดจด ไม่มีราคะ โทสะ โมหะ เหลืออยู่เลย 3. พระมหากรุณาธิคุณ คือมีเมตตาสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตามความเป็นจริง ทำให้โต๊ะหมู่บูชาหรือหิ้งพระในบ้านนั้น จำเป็นจะต้องมีกระถางธูปไว้สำหรับในการจุดธูป แต่เนื่องด้วยในปัจจุบัน มีข่าวเรื่องไฟไหม้จากการจุดธูปเทียนบ่อยครั้ง และในห้องที่มีอากาศไม่ถ่ายเท ควันธูปอาจสร้างอันตรายต่อคนในบ้านได้ จึงมีข้ออนุโลมยกเว้น ว่าสามารถวางกระถางธูปไว้แต่ไม่จุดธูปก็ได้ หรือถ้ามีพื้นที่น้อยไม่เพียงพอสำหรับวางกระถางธูปก็ไม่จำเป็นต้องมี และไม่จุดธูปบูชาก็ได้เช่นกัน เพียงบูชาด้วยการประนมมือ และตั้งจิตให้มั่นก็เพียงพอ ส่วนจำนวนเทียนที่ควรใช้นั้นคือ2 เล่มเป็นอย่างน้อย หมายความถึงบรรดาคำสอนที่เป็นสัตตุศาสตร์ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าคือ 1. พระวินัยสำหรับฝึกกาย วาจา ใจให้เรียบร้อย หมายถึงเทียนเล่มที่อยู่ด้านซ้ายมือสุด 2. พระธรรมสำหรับฝึกใจให้สงบ เพื่อจะได้พบกับความสุข หมายถึงเทียนเล่มที่อยู่ทางด้านขวามือ ดังนั้นเทียนสองเล่ม จึงเป็นเครื่องหมายถึงพระธรรมวินัยหรือศีลธรรมนั่นเอง ซึ่งการจุดเทียนก็จะแสดงให้เห็นว่า ศีลคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องรักษา และธรรมคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็นผู้ดำรงอยู่ในศีลในธรรมอันดี แต่หากกังวลในเรื่องของฟืนไฟ ก็สามารถที่จะเลือกไม่จุดเช่นเดียวกันกับธูปก็ได้เช่นกันค่ะ ของไหว้บูชาสำหรับไหว้พระในบ้าน การถวายของบูชานั้น นอกจากการจุดธูปเทียนแล้ว สามารถถวายดอกไม้ พวงมาลัยต่างๆ เป็นสิ่งสำหรับสักการะบูชาพระสงฆ์ ดอกไม้ที่นิยมก็คือดอกบัว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม และมีสีสวยสด ไม่ควรนำดอกไม้ที่เหี่ยวแห้งมาบูชา หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ดอกไม้พลาสติกเป็นต้น เพื่อถวายกลิ่นหอม และควรบูชาให้ครบ 8 ดอก ซึ่งหมายถึงพระอริยบุคคล 8 ประเภท รวมถึงสามารถถวายน้ำเปล่า โดยควรเปลี่ยนทุกวัน และอาจถวายเป็นผลไม้ ขนมหวานต่างๆได้ ส่วนการถวายข้าวปลาอาหารคาว ก็แล้วแต่ว่าจะถวายหรือไม่ก็ได้ เพราะไม่จำเป็นเท่าไหร่นัก ดอกไม้บูชาพระที่เป็นสิริมงคลเพิ่มความโชคดีมีอะไรบ้าง 1. ดอกบัว ดอกไม้มงคลสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ หากนำมาไหว้จะเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จ 2. ดอกดาวเรือง ดอกไม้ที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้า 3. ดอกมะลิ สัญลักษณ์แห่งความสุข สมบูรณ์ ส่งเสริมให้อยู่ดีมีสุข 4. ดอกกุหลาบ ดอกไม้แทนความรัก หากนำมาไหว้จะเพิ่มความสง่างาม และคนรักคนชื่นชม 5. ดอกกล้วยไม้ ดอกไม้แห่งความบริสุทธิ์งดงาม ช่วยส่งเสริมให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จราบรื่น 6. ดอกเบญจมาศ ดอกไม้มงคลที่มีความหมายถึงความยั่งยืน 7. ดอกบานไม่รู้โรย ช่วยเสริมด้านความรักของคนในบ้านให้คู่รักผูกพันมั่นคงต่อกัน การไหว้พระในบ้านนั้นไม่ได้จำกัดว่าจะต้องทำการไหว้วันไหน จะไหว้ทุกวันหรือไหว้เฉพาะวันพระก็ได้ ขอเพียงให้มีจิตใจที่สงบ ศรัทธา และเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พร้อมนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ ทั้งการดำรงชีวิตอยู่ในศีลในธรรม และหมั่นสวดมนต์บ่อยๆ ก็จะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ทั้งนี้หากมีโอกาสก็อยากแนะนำให้ไปไหว้พระเก้าวัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันดู เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ